สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระบ้านๆครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่ผมรับประกันให้ครับ มาดูองค์แรกได้เลยครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ประมาณเที่ยงครับ เกือบเกือบเที่ยงครับ องค์แรกเป็นหลวงพ่อกวยเนื้อดินครับ แล้วพี่ดูเนื้อดินครับ ดูพิมพ์ดูทรงครับ ดูศีรษะท่านครับ ผมรู้พวกพี่ๆไม่เชื่อผมอยู่แล้วครับ ว่าทำไมพระผมมีราคา คือผมไปซื้อมาเป็นองค์นะครับ ถ้าโลหะเก่าๆผมไม่เอามาเลยครับ คือผมศึกษามาเป็นอย่างดีครับ ผมกล้ารับประกันเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ แต่อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ องค์นี้ขอพันสามครับ โทรมาต่อรองได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นวัดพลับครับ แล้วพี่ดูลักครับ ดูลักแห้งๆ ดูรอยปีครับ แล้วดูคราบแกลไซต์ที่งอกมาพี่เห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังดูง่ายกว่า พี่ดูคราบแกลไซต์ที่งอกมา มือสั่นนิดนึงนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อครับ ดูลักครับ พี่ดูพิมพ์ดูทรงครับ พระอย่างนี้เป็นร้อยปีนะครับ อย่างนี้กว่าพี่ไม่ต้องเชื่อผมไม่ได้ พี่ลองไปศึกษาเอาจริงๆนะครับ ถ้าพวกพี่ๆศึกษาจริงๆ พระนี่ดูง่ายเลยครับ ถ้าพระเก่าพระใหม่เนี่ย ดูแตกต่างกันเลยนะครับ แต่เอาอย่างนี้คือผมกล้ารับประกันก็แล้วกันครับ องค์นี้ขอ สองพันแปด ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อทองเหลือง ออกวัดนะครับ พระแท้คือเท่าไหร่ก็ไม่แพงนะครับ ผมว่าถ้าเกียนสองร้อยก็แพงครับ ในความคิดของผมนะครับ แต่ในความคิดของพวกพี่ๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าพวกพี่จะเล่นพระหรือเอาแขวนพุทธคุณคือเล่นพระแท้ดีกว่านะครับ พระเกเล่นเสียเวลาครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับภาพผมอะ เป็นเนื้อทองเหลืองหล่อวัดนะครับ เป็นพิมพ์หน้าจีนนะครับ พี่ดูช่อด้านล่างครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบดูความเก่าครับ แกะออกจากกรอบดูพี่ดูโลหะขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยนะ องค์นี้ขอสามพันสามครับ ต่อไปครับ เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นเนื้อสำริดกับดำนะครับ พี่ดูเนื้อ เป็นเนื้อสำริดกับดำนะครับ พี่ดูตามซอกความแห้งความเก่าครับ พี่ดูหน้าดูตาแล้วไปพิมพ์มาดูนะครับ พี่ดูด้านศีรษะท่านนะครับ เป็นยันนะครับ ยันด้านหลังนะครับ พี่ลองไปพิมพ์มาดูครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดกับดำนะครับ เป็นยันด้านหลังครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบดูรอยอุดกลิ่งครับ ถ้าพระเก่าไม่สึกเลยมันก็ไม่ใช่นะครับ พระผ่านอายุมาเป็นร้อยปี ถ้าธรรมชาติไม่เปลี่ยนไปเลยนั่นก็ไม่ใช่นะครับ เกแน่ครับ คือผมดูพระดูจากธรรมชาติครับ แล้วพระบ้านบ้านพี่ดูดิ โอกาสแท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมว่า แล้วพี่ดูรอยตะไบเก่าไหมครับ นั่นเห็นลางๆนะครับ องค์นี้ขอสามพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ พี่ดูเนื้อดูรอยปั๊มครับ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะ ดูสนิมในเนื้อพระดูความเก่าครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ เห็นรอยปั๊มไหมครับ พี่ดูเนื้อแห้ง เก่าขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ พี่ดูด้านข้าง รอยตะไบครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พี่ดูเนื้อ
ไปกันถึงบ้าน อยู่หน้าบ้าน แป้งกินข้าวเลยแค่ ซึ่งสักพักก็ ลงบ้านแล้วก็เดินไปอาบน้ำซึ่งเราไปบ้านซึ่งเราไปบ้าน
องค์นี้ขอสี่พันห้า โทรมาต่อรองได้นะครับ
บ้านที่เก่าตอนเช้าไปด้วยนะ
ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดพิมพ์หน้าจีนครับ พี่ลองพิมพ์หาดูก่อนนะครับ พี่จำหน้าจำพิมพ์ไม่แม่นนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะ
ไม่ออกได้
แล้วพี่ดูฝุ่นตามซอกครับ
ไปทุกที่
พี่ดูเนื้อโลหะ ความเก่ามันทำกันไม่ได้นะครับ พี่ดูฝุ่นจับครับ
ไม่ว่า ไม่รู้ มองดู
พี่ดูหน้าดูตาดูความแห้งครับ นี่พี่ดูรอยตะไบเก่าๆนะครับ
เดี๋ยวเป็นพีเจบอกว่าเลือกอะไรใกล้เลือกอะไรพีเจ ให้มันมองดู
ช่อด้านล่างนะครับ
ตั้งนานแล้วมอง
นี่ช่ออยู่นี่ครับ นั่นรอยกระแสโลหะ
เฮ้ยเจ๊
ผมว่าดูเป็นธรรมชาตินะครับ
แล้วก็มีชีวิตเหมือน
องค์นี้ขอสามพันห้า ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อนวะครับ พี่ดูเนื้อนวะองค์นี้นะครับ
ไม่รู้เขา
แล้วพี่ดูดินเบ้าครับนะ พี่ดูดีๆนะครับ พี่ดูครับ ดูหน้าดูตา ดูหน้าดูตาครับแล้ว เป็นปีศูนย์ห้านะครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ ดูด้านข้างครับ แล้วมันดูด้านหลังครับ พี่เห็นรอยตะไบไหมครับ
ฮะ ไม่รู้ก็ เยอะไป
เป็นเนื้อนวะนะครับ
มัน
รอยตะไบช่อด้านล่างนะครับ พี่ดูช่อครับ
ห้า เรื่องก็ไปยืดแล้วก็คือ
องค์นี้ให้โทรสอบถามราคาครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์หกสาม ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ